สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าอุมามา Channel จ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่แหม่มจะไปร้านพี่ญาคนรุมนะจ๊ะกำลังจะเดินทางค่ะ ตอนนี้ประมาณ9:10 นแล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 ค่ะ วันนี้แม่จะไปรับน้ำพริกมาขายเพิ่มนะคะ อีกประมาณ 80 กระปุกค่ะเพราะของเก่าที่บ้านยังมีอยู่หน่อยหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าและเดี๋ยวแม่จะถ่ายบรรยากาศน้ำพริก และจะถ่ายบรรยากาศร้านพี่ญาคนรุมมาให้ดูนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าวันอาทิตย์นี้คนเยอะมากแน่ๆจ้ะแน่ๆจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าร้านพี่ญาคนรุมจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่กำลังเดินทางไปร้านพี่ญาคนรุมนะจ๊ะไปซื้อน้ำพริกแล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆจ้ะแม่แวะร้านนี้จ้ะเพื่อนๆจ๋าเป็นน้ำที่แม่ชอบและอร่อยมาก แต่ทานไม่บ่อยนะ นานๆทานที ชื่นใจจ้ะเพื่อนๆจ๋ากำลังจะไปคลองสามร้านพี่ญาคนรุมจ้ะวันนี้แม่ไม่ได้ขายของนะ วันอาทิตย์ที่ 14จ้ะกรกฎาคม 2567 จ้า ไปรับน้ำพริกพร้อมถ่ายบรรยากาศจ้ะนี่เพื่อนๆจ๋าชอบค่ะ ชื่นใจเติมพลัง โกดังพี่ญาคนรุมแล้วนะจ๊ะนี่มีคนโบกรถด้วย ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนะคะเพื่อนๆจ๋า10 โมงตรงเลยเพื่อนๆ คนเยอะมากรถจะเต็มแล้วเนี่ยเพื่อนๆจ๋าคนแห่กันมาเสาร์อาทิตย์เยอะมากเนี่ยตอนนี้แม่กำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะฝนตกด้วยสงสัยจะฝนตกเมื่อคืนมีน้ำขังนิดหน่อย ตอนนี้แม่แหม่มอยู่ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่บรรยากาศลานจอดรถแม่ยังไม่ได้ลงนะ เพราะว่ารถยังแน่นอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ เห็นรูปพี่ญาแล้วจ้า อันนี้ก็จะเห็นรูปน้องบิ๊กด้วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้ะเพื่อนๆจ๋า น้องบิ๊กเข้ามาไปแล้ว เนี่ยจ้ะ เห็นแม่ถ่ายให้ดูนะว่าแม่มาถึงแล้วจ้านี่เพื่อนๆจ๋านี่เห็นไหมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องบิ๊กแล้วก็พี่ญาคนรุมจ้ะลานจอดรถกว้างขวางนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแต่ก็เต็มทุกรอบคนเยอะ เพราะว่าวันนี้แม่มาวันอาทิตย์นะจ๊ะวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 จ้าเพื่อนๆจ๋านี่โกดังพี่ญาคนรุมค่ะแม่แหม่มถ่ายบรรยากาศลานจอดรถให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวพอแม่เข้าไปในโกดังพี่ญาคนรุมแล้วแม่จะถ่ายบรรยากาศร้านน้ำพริก บรรยากาศของที่เขามาขายอะค่ะเพื่อนๆจ๋าที่พี่ญาคัดกรองมาแล้วมาขายที่ร้านพี่ญาคนรุมอะค่ะ พวกขนมอาหารน้ำอะไรประมาณนี้ ตอนนี้กำลังวนหาที่จอดรถอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะวันนี้แม่มาซื้อน้ำพริกด้วยเพิ่มอีกประมาณสัก60 กระปุก 70 กระปุกแล้วแต่ของที่มีเนาะคาดการไม่ได้ว่าน้ำพริกเราจะได้อะไรมาบ้างเขาทำเป็นรอบๆแล้วอาทิตย์หน้าแม่ก็จะลุยขายเลยจ้านี่มีคนโบกรถพร้อมบนรอบที่2จ้ะก็ยังไม่ได้ที่จอดรถเต็มเลยสวัสดีค่ะแม่แหม่มเองจ้ะเพื่อนๆจ๋าอุมามา Channel จ้ะวันนี้แม่อยู่ที่โกดังร้านพี่ญาคนรุมนะจ๊ะร้านพี่ญามีน้ำสตออะไรอะ Slurpee แตงโมแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ Slurpee แตงโม แก้วละ20 บาท นี่จ้ะใช้ได้แล้วอาทิตย์ที่แล้วแม่มายังใช้ไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยพร้อมอาทิตย์นี้พร้อมแล้วจ้า Slurpee แตงโมจ้ะแก้วละ20 อ๋อมีน้ำผึ้งมะนาวด้วยเพื่อนๆนี่ที่กำลังกดอยู่คือน้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งมะนาว Slurpee 20 บาทเหมือนกันนี่ Slurpee แตงโม20น้ำผึ้งมะนาว20ราคาเดียวนะจ๊ะที่โกดังพี่ญาคนรุมจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้น้ำแตงโม Slurpee อันนี้น้ำผึ้งมะนาวจ้าขอถ่ายหน่อยนะครับลูกโอ้โหหล่อจังเลยครับ20 บาท Slurpee อันนี้จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวจ้ะ นี่จ้ะแม่ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะ นี่จ้า เยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆจ๋าของกินร้านพี่ญา ร้านพี่ญาคนรุมเยอะแยะเลย กาแฟสดก็มีนะคะกาแฟสดพี่ญาคนรุมจ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านพี่ญาคนรุมค่ะเพื่อนๆจ๋านี่บรรยากาศที่โกดังพี่ญาคนรุม แม่แหม่มมาถึงแล้วนะจ๊ะอุมามา Channel จ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะโกดังพี่ญาคนรุมจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลย นะจ๊ะภาพสะดุดหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ คนเยอะแยะมากมายจ้ะเพื่อนๆจ๋าคนเยอะแยะมากมายเลย เยอะแยะไปหมดวันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า โกดังพี่ญาคนรุมจ้า ใครหิวน้ำมีน้ำน้ำอ้อย น้ำเปล่าน้ำอ้อยมีนะคะกระเจี๊ยบแก้ควยลำไย
น้ำอ้อยน้ำเปล่าด้านนี้เล
มีหมดเลยจ้า
ย
เย็นฉ่ำชื่นใจ น้ำเย็นๆเลยเพื่อนๆจ๋า โอ้โหเพื่อนๆจ๋าเจอร้านเกี๊ยวกรอบร้านเกี๊ยวกรอบร้านนี้แม่ก็เพิ่งกินไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า เกี๊ยวกรอบ2 บาทเกี๊ยวกรอบหมูเด้งจ้ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้กำลังจะปิดค่ะ ห่อหมกก็มี ตัวนี้อะไรอ่ะ ขนมกล้วย ทุเรียนอันนี้ทุเรียนเหรอคะ ขนมกล้วยทุเรียนเพื่อนๆจ๋า ทุเรียนจ้ะขนมร้านขนมกล้วยมีทุเรียนด้วยอ่ะเพื่อนๆโกดังพี่ญาคนรุมแปลกมากเลยเดี๋ยวแม่มาซื้อนะเพื่อนๆจ๋าเขามีทุเรียนด้วยอ่ะเก๋อ่ะ เนี่ยกำลังแคะอยู่เลยเพื่อนๆดู เดี๋ยวแม่ซื้อแล้วไปหาที่นั่งกินขนมกล้วยทุเรียนจ้ะ กล่องละ20 บาทเองเพื่อนๆจ๋า โอ้ตาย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 ขายถูกมาก เดี๋ยวต้องมากินนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าโกดังพี่ญาคนรุมจ๋าขนมตาลเจ้านี้ก็บอกอร่อยมาก ขนมตาลกล่องละ35 3 กล่อง 100จ้า โกดังพี่ญาคนรุมค่ะเพื่อนจ๋า แม่อยากจะไปดูราดหน้า20 บาทยังหาไม่เจอเลย ราดหน้า20 บาทเพื่อนจ๋าเพื่อนๆดูผัดไทยค่ะผัดไทย ผัดไทยสูตรโบราณเพื่อนๆจ๋า ผัดไทยสูตรโบราณอันนี้แม่ก็เคยกินแล้วอร่อยมากเพื่อนๆผัดไทยสูตรโบราณ น่าทานมากๆเลย น่าทานมากๆ ขาหมูขาหมูจ้ะเพื่อนๆจ๋า ขาหมูยั่วๆเลย ขาหมูเยอรมันขาหมูพะโล้ คากิก็มีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ใหญ่ๆเพื่อนๆ ไปต่อกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ทุเรียนทุเรียนเพื่อนๆเจียวจ้าวเลยทุเรียน อันนี้ก็มีขาหมูเพื่อนๆจ๋าขาหมูข้าวหน้าหมูอบ ข้าวไก่แซ่บเยอะแยะเลยเพื่อนๆจ๋านี่20 40น่าทานมากๆ40กล่องละ30เพื่อนๆหาทานที่ไหนได้ แหนมย่าง10 บาท ไส้กรอกอีสาน10 บาทเพื่อนๆจ๋า ยำปลาดุกฟูเพื่อนๆยำปลาดุกฟู ขาหมูเยอรมันค่ะ ขาหมูกรอบๆเพื่อนๆจ๋าพะโล้ ไปกันต่อจ้ะเพื่อนๆจ๋าไปกันต่อเลย แม่อยากไปดูขนมสาลี่เขาบอกว่าอร่อยมากที่โกดังพี่ญาคนรุม ปลาทูตัวใหญ่สุดๆจ้ะเพื่อนๆ25 บาทตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย20โอ้โหเพื่อนๆนี่ขนมสาลี่ ขนมสาลี่อบใหม่ๆเพื่อนๆจ๋า3 5 3 200 กล่องละ40 3 กล่อง 100เพื่อนๆจ๋า มีกาแฟ วานิลาใบเตย มีส้ม เยอะแยะเลยเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้ม Slurpee น้ำส้มแท้ 100% จ้า น้ำส้มแท้ 100% โอ้ยมียำไข่ดอง เยอะแยะเลยเพื่อนๆจ๋าน่าทานมาก โอ้โหเยอะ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  ลูกชุบจ้ะเพื่อนๆจ๋าลูกชุบ
โอเค
ลูกชุบน่าทานมากๆเลยสิ โอ้โหเอาไปเพื่อนๆน่าทานมาก ไปดูเค้กหน้านิ่มกันจ้าเค้กหน้านิ่มเพื่อนๆจ๋า จอเบเกอรี่อุ้ยเค้กหน้านิ่มเยอะเลย
ดูก่อนได้เลยครับเค้กหน้านิ่มร้านจ่อเบเกอรี่ครับพี่
อ๋อจอเบเกอรี่อยู่ตรงนี้จ้าเพื่อนๆจอเบเกอรี่
น่ายังมีอีกนะพี่เดี๋ยวหยิบให้นะหาอะไรไม่เจอถามได้เลยนะครับ
ร้านจอเบเกอรี่
ไม่พี่ไม่เอาหรอมันจะได้หนูจะเอาแค่สองอันแต่หนูจะเอา ก็จะกินลองกินว่ามัน อันนี้อร่อยอยู่
จอเบเกอรี่น่าทานมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า โอ้ยมี ลูกชิ้นที่เป็นเอกจ้าเจอแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า ลูกชิ้นที่เป็นเอกจ้ากำลังปิ้งอยู่เลยจ้าเพื่อนๆจ๋าร้านที่เป็นเอกจ้ะ ลูกชิ้นที่เป็นเอกจ้าเพื่อนๆจ๋านี่ที่โกดังพี่ญาคนรุม ดูน้ำจิ้มที่เป็นเอกอร่อยมากเพื่อนๆแซ่บมาก แซ่บมากมากไม้ละ5 บาท เดี๋ยวรอในเตาเพื่อนๆและร้านปลาหมึกหน่อยปลาหมึกย่างแซ่บๆหมึกย่างแซ่บๆไข่ปลาหมึก
ยำไข่หมึกแก้ว ลวกมาแล้วครับ ถุงละ 30ครับ ไข่หมึกเหรอเนี่ย ไข่หมึกครับไข่หมึกกับเอ็นแก้วครับ
ในเตากำลังย่างอยู่นะคะปลาหมึกร้านนี้อร่อยมากน้ำจิ้มแซ่บมาก
40 50แล้วก็70ครับรับไหมครับ
แซ่บมากเพื่อนๆจ๋าร้านนี้น้ำจิ้มอร่อย แซ่บๆเลยจ้า
อันนี้นะคะ 10 บาทครับ
ไปต่อด้วยข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวมูนจ้ะ ร้านบางจ้ะ ข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้อร่อยมากนะคะ ร้านบางอร่อยมาก ร้านนี้อร่อยมากๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าโกดังพี่ญาคนรุม ข้าวเหนียวร้านนี้อร่อยจ้า อันนี้แม่เคยกินแล้วนะ นี่เพื่อนๆจ๋าขาหมูร้านนี้ขายดีนะคะ20 บาทขาหมูกตัญญู เพื่อนๆดูคิวนะคิวขาหมูยาวมากยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ขาหมูกตัญญูราคา20 บาทคิวเขายาวมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า ยาวมากฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะตอนนี้แม่แหม่มอยู่ที่โกดังร้านพี่ญาคนรุมจ้ะจ้อปู กำลังทอดไม่ทันเลยนะคะจ้อปูใหญ่มากลูกใหญ่มาก ของขายหลากหลายเพื่อนๆจ๋าน่าทานมากๆเลยอ่ะ เยอะแยะไปหมดเลย แต่ละร้านก็ขายดิบขายดีอร่อยมากเพื่อนๆจ๋านี่ บ้าบิ่นมะพร้าวแพนเค้กนี่ บ้าบิ่นมะพร้าวแพนเค้ก25 บาทกำลังทำเลยเพื่อนๆจ๋า รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะสั่งไว้ก่อนก็ได้ นี่กำลังทำบ้าบิ่นมะพร้าวแพนเค้ก25 บาทเองเพื่อนๆขายถูกมาก กำลังตัดอยู่เขากำลังตัดใส่กล่องเลย บ้าบิ่นมะพร้าวแพนเค้กจ้ะ25 บาท ไปได้เลยค่ะ ชุดละ25 บาทจ้ะ ที่โกดังพี่ญาคนรุมขายถูกมากๆนะที่อื่นขาย40นะเพื่อนจ๋า
คืออย่างนี้ครับเรื่องเนื้อ ตัวเนื้ออาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเอนไซม์เวลาเราต้มหรือว่าเราตุ๋นเนี่ย ตัวเนื้อมันสลายไปกับน้ำที่ตุ๋น เวลาทอด
สะอาดสะอ้านน่ากินมากๆเพื่อนๆจ๋า
ชิ้นเท่าที่ควร
แล้วเขาก็จะมาตัดพอดีคำให้เพื่อนๆทานได้เลยจ้า หมูกรอบจ้ะ พี่จ๋าถ้วยละ20ใช่ไหมคะยาย20โหกินกันได้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าที่โรงงานโกดังพี่ญาคนรุมจ้ะ20 บาทจ้าราดหน้าเส้นใหญ่น่าทานมากๆมีเพื่อนๆ20 บาทเยอะมากเลยเดี๋ยวแม่ต้องจัดก่อนกลับบ้าน เยอะมากๆเลยจ้ะถ้วยใหญ่ๆเลยจ้ะที่โรงงานพี่ญาคนรุมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะคุณยายวันนี้คุณยายทำราดหน้า วันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 ค่ะมีพริกถังใหญ่ๆน้ำตาลน้ำส้มเพื่อนๆจ๋าสุดยอดไปเลย กินให้อิ่มกันเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายเสร็จแม่จะไปนั่งกินแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะแม่อยู่ที่โกดังพี่ญาคนรุมค่ะ นี่จ้ะมาทานตอนนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วค่ะหมูยอเจ้านี้ที่แม่บอกอร่อยที่โรงงานพี่ญาคนรุมนะจ๊ะเพื่อนๆหมูยออุบลจ้ะแม่ซื้อไปเกือบ10 กว่ารอบแล้วเพื่อนๆอร่อยมาก หอมพริกไทยดำแล้วก็ราคาถูก เพื่อนๆจ้ะ60 บาทเท่านั้นจ้ะ มีให้ชิมด้วยอร่อยมาก ชิมได้ด้วยเนาะเขามีให้ชิมเลยเพื่อนๆจ้ะ ชิมได้จ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะอร่อยมากเจ้านี้เพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าพี่ใหญ่เขาพี่ยามี Slurpee ลำไยแล้วนะเพื่อนๆจ๋า Slurpee ลำไยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมเพื่อนๆว้าวว้าวว้าวเลยเพื่อนๆ Slurpee ลำไยจ้ะ พี่แก้วเท่าไหร่คะ20 บาทจ้า Slurpee ลำไย น่าทานมากเพื่อนๆจ๋านี่ Slurpee ลำไยจ้ะร้านพี่ญาคนรุมนะจ๊ะ Slurpee ลำไยจ้าถ้าคนไม่ชอบแบบ Slurpee ก็แบบตักก็มีนะจ๊ะ นี่น้ำลำไยพี่ญาคนรุมจ้ะแถวยาวเปื้อย นี่ตักกันจุกๆโหที่ตักมาเริ่มเพิ่ม จุกๆเลยแก้วละ20 บาท น้ำลำไยพี่ญาคนรุมจ้า เนื้อลำไยจุกๆแน่นๆนี่เพื่อนๆโอ้โห จุกเลยขอบคุณนะคะขอโทษนะคะ มาดูทุเรียนกันจ้าทุเรียนหมอนทองโลละ159ด้านนี้จ้ะ แกะกันอย่างสนุกสนานเลยเพื่อนๆจ๋ามืออาชีพ ทุเรียนหมอนทองจ้ะโลละ159 บาท เนื้อสวย เนื้อสวยมากๆเลย หมอนทองจ้ะเพื่อนๆอ๋อถ้ามีแบบนั้น199เพื่อนๆจ๋า นี่ 179ก็มี กำลังแกะกันอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าทุเรียนจ้ะทุเรียน 159 บาท หมูสะเต๊ะอินดี้สั่งหน้าร้านได้เลยนะคะ หมี่คุกจ้ะเพื่อนๆจ๋าหมี่คุกหมี่คุกเสาะ20 บาท หมี่คุก20 บาทหมี่เป็นกะละมังเลยเพื่อนๆจ๋า ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาปลาเส้นเยอะแยะเลยเพื่อนๆจ๋า ปลาเส้นเส้นยาว25 บาทน่าทานมากๆเพื่อนๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ